แต่จริงๆแล้วเวลาเราทำไปอ่ะทุกอย่างมัน เราลงมือทำ
อือฮึ
จำนวนเงินทุกอย่างมันก็ยังคงอยู่อะค่ะ
อื
แต่ถ้าเราไปนอนโรงแรม
ม ครับ
ที่หรูๆ
อือฮึ
คืนละหมื่นสองหมื่น
อือฮึ
มันก็เพียงแค่วันสองวันเงินนั้นก็หายไป
อือฮึ อือฮึ
อันนี้เราก็ทำมันก็ยังอยู่กับเราความสะดวกสบายก็จะอยู่กับเรา
อืม
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับน้องนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่พระนั่งเกล้านะครับเดินทางมา เดี๋ยวนะผม
มากับฝน
ขอ มากับฝนนะฮะขออนุญาตเอาแมสออกเพื่อเสียงที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เราอยู่ที่พระนั่งเกล้านะครับ <coughs> เดินทางมาหาน้องนี้นะครับมาดูรถสวยๆของน้องนี้นะฮะเป็นงาน DIY ที่เธอบอกว่าทำเองทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็เป็นงานที่เธอเนี่ยลงมือทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนขั้นตอนสุดท้ายเลยนะฮะตอนนี้เราอยู่น้องนี้นะฮะสวัสดีน้องนี้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับแรงบันดาลใจที่น้องนี้ทำรถคันนี้ขึ้นมาเนี่ยในการแคมปิ้งเนี่ยเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
คือจริงๆเป็นคนชอบเกี่ยวกับแคมป์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะดูหนังฝรั่ง
ครับ ครับผม อือฮึ
ก็จะเห็นแบบฝรั่งเขาจะทำรถแคมป์เมื่อก่อนก็จะเป็นพวกรถ
ครับ ครับ
RV หรือว่า
อ่าใช่รถ RV รถ
ใช่ค่ะ มันก็จะมีห้องน้ำมีอะไรสะดวกสบายอะค่ะมีทำอาหารได้
อือฮึ
แล้วเราก็แบบดูมาตลอดมัน
ครับ
ในตอนนั้นน่ะเรายังจับไม่ถึงคือมันแพงมาก
ครับผม
เคยไปดูก็ราคา4 ล้านกว่า2 ล้านกว่า
อืม อืมอืม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะ
ใช่
จับถึงก็เลยคิดว่ามาว่ามาดู
ใช่
รถตู้
ครับ
คนเริ่มทำรถตู้กันก็เลย DIY เองค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ที่บ้านก็มองว่าเหมือนคนบ้าทำอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
ขั้นต้นที่เราทำเนี่ยตรงเนี้ยเราเริ่มจากตรงไหนก่อนฮะตรงนี้
ก็เริ่มจากเราก็ไปดูรถตู้อะค่ะ
ไปดูรถตู้ก่อนเลยอ่าอ่า
ที่เราชอบ ที่เราขับได้สะดวก
อ่าฮะ
ปกติบางคนเขาจะเอาสูงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
หนูไม่เอาสูงเพราะว่าหนูเอาแค่ขับสะดวกของเรา
อืมอืมฮึ
ก็เลยเอาตัวเนี้ยค่ะคือเป็น
ครับ เวนจูรี่
เวนจูรี่ใช่ค่ะแล้วก็พอซื้อมาเสร็จเราก็รื้ออะค่ะ
ครับอือฮึ ครับ อือฮึ
รื้อเบาะ รื้อเบาะหลังหมดเลย
อ่าฮะ
แล้วก็รื้อพื้นหมดเลย
ครับ
ค่ะเสร็จแล้วก็ปูด้วยผ้ายาง
อืม
กระเบื้องยางอะค่ะกระเบื้องยางรื้อผ้ายางออก
ครับ อือฮึ อือฮึ
เสร็จแล้วก็ทำเนี่ยค่ะตามเนี้ยค่ะคือมีไม้ก็ไปซื้อไม้ในที่โรงไม้มา 3,000 บาท
อือฮึ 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 อืม โอเคเดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวน้องนี่จะต้องไปอธิบายให้พี่ฟังอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ได้ ค่ะ
นะครับตอนนี้คุณผู้ชมครับเรามาที่รัตนาธิเบศร์นะครับแล้วก็น้องนี้เนี่ยบอกว่ารถคันนี้เป็นงาน DIY ที่เป็นงาน DIY จริงๆที่แบบว่าทำเองโดยมือของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่
ใช่ ค่ะ
รักในการแคมปิ้งทั้งหมดเลยนะครับเป็นฝีมือที่เธอทำขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับอ่ะโอเคน้องนี้ครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวน้องนี้พาพี่ไปชมในรายละเอียดนะครับนะว่าจุดไหนแต่ละจุดเนี่ยที่น้องนี้เริ่มทำจากตรงไหนก่อน
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะไป
ค่ะก็ตรงนี้ก็จะใช้สุขภัณฑ์ของโดเมติกนะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นระบบ ไฟ 12 โวลต์คือเราใช้ 12
อ่ะตรงนี้ต้องใช้ไฟด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะระบบ 12 โวลต์ใช้แบต
เป็น อ๋อโถสุขภัณฑ์ที่ต้องใช้ไฟคุณผู้ชมฮะครั้งแรกเลยนะครับที่เราเห็น
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าปกติเนี่ยจะเป็นแบบว่ามือโยกกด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 
ค่ะ อันนี้สะดวกกว่าค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ใช้ได้วันหนึ่งค่ะไปทิ้งครั้งหนึ่งเพราะว่าไปทดลองใช้แล้ว5 วัน
อือฮึ อ่าฮะอ๋อ เดี๋ยวนะ
วันหนึ่งทดลองก็คือเอาไปทิ้งแล้วเราจะมีตัวนี้นะคะพี่
ครับ นี่คือตัวอะไรฮะ
โทษนะคะ อันนี้คือตัวสลาย พวกของเสียเราจะต้องใส่ครั้งหนึ่ง
อ๋อ อือฮึ
ครั้งหนึ่งต่อหนึ่งครั้ง
ครับ
พอเราใช้ครั้งหนึ่งเราก็ใส่ไปอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะมันก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะเป็นก้อน
อือฮึ อ๋อใส่
มันก็จะกลาย
ลงไป
ใช่เรา
มันจะย่อยสลายใช่ไหมฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ใช่ก็คือขี้มันก็กลายเป็นแบบ
อ๋อเออ
ละลายไปหมดเลย
เออว่าดีเว้ยเฮ้ยดีดีดี
ค่ะแล้วตัวนี้จะเป็นกดน้ำนะคะเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่
อ่ะฮะ
save น้ำนะคะทีนี้ติดก็เปิด
อ่ะฮะ อ่า
ปั๊มน้ำเสร็จปุ๊บ
ครับ ปึ๊บ
ก็จะมีน้ำลงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะพอเราใช้เสร็จนะคะ
อือฮึ
เราก็ดึงตัวนี้ออกค่ะ
อือฮึ
ก็ลงค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้นะแล้วก็กดน้ำใช่ไหม
ค่ะ กดน้ำค่ะใช่กดน้ำแล้วก็ปิดฝา
อ่าฮะ อือฮึ
สังเกตเลยว่าไม่มีกลิ่น
อืมอืมอืม
นี่ใช้มาแล้วนะคะ 5 วันใช่
อ๋อเหรอเออว่าดีเว้ย
แล้วนี่เราก็รับติดด้วยค่ะเพราะว่า
อืม <laughs>
DIY เองก็รับติดด้วยค่ะ
อ๋อโอเค
แล้วก็นี่จะเป็นที่อาบน้ำ
อาบน้ำหมายถึงว่าเราจะนั่งอาบอยู่ในนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่างอาบน้ำของเรา
โอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมฮะครั้งแรกจริงๆครับที่มีอ่างอาบน้ำนะ
<laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็น ฝักบัวอาบน้ำอะค่ะ
ครับผม
เราก็จะ ระบบก็อยู่นี่ไม่หมดเลยค่ะ
อือฮึยังไงฮะ โอ้สระ
นี่นะคะอาบไปเลยค่ะ
เออเออเออ
อาบตรงนี้จริงๆอาบใส่ถังนี้นะคะแล้วมันจะไหลออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฮะ อ๋
พอเวลา
อ
เราจะใช้ใส่ม่านก็ได้หรือว่าเราจะงับนี่ลงมานิดนึง
อ่าฮะ อ่าอ่า
เราก็อาบได้เลยอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เออนั่งอาบสบายมากเลยอ่ะ
ใช่ไม่ต้องไปไหนเลย
เออ
เข้าห้องน้ำที่นี่ขับถ่ายที่นี่อาบน้ำตรงนี้
เออ เออ โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คืองาน DIY ตัวจริง
ค่ะ
อืมเยี่ยมมากๆเลยอ่ะ
แล้วก็ เราสามารถดูทีวีได้ด้วยแล้วเวลาเราแช่น้ำ
อ่าฮะ เอาจักรยาน เอาลงก่อนได้ไหม
ได้พี่เดี๋ยวหนูเอาลงให้
เออจักรยานลงก่อนนะครับเวลาไปนี่ก็เอาจักรยานไปด้วยตลอดใช่ไหมเออเอาไปปั่นเล่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ yes
โอ้เยี่ยมมากอ่ะ นะฮะเออเนี่ยเอาลงง่ายๆ
ดูได้เลยว่าแข็งแรงเอาลงได้
เอาลง เอาลง เอาลงก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับง่ายๆนะฮะ เออนะฮะ
<laughs> ค่ะเรียบร้อย
อ่ะ ครับผม อ่ะหลังจากที่จักรยานลงไปแล้วนะครับคราวนี้ก็ มาดูเตียงดีกว่า มาดูงานเตียงดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
ทำเตียงใช่ไหมคะ
ก็เตียงก็คือตอนนี้มันคือแบ่งโซนซ้ายขวาออกเป็นเก้าอี้
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดเวลานั่งก็มานั่งนั่งเล่นนั่งทานนั่งอะไรตรงนี้ได้
ใช่เวลาเราก็นั่ง
อือฮึ
เนี้ยค่ะนั่งเล่นได้แล้วเรามีโต๊ะกลางคือตัวนั้นไอ้กลมๆอะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อเอามา
เอามาแดปใส่ตรงนี้ได้
อ๋อมาวางตรงนี้
ใช่ค่ะกินข้าวอะไรได้
อือฮึอืม
ค่ะก็นั่ง
นะ แล้ว
กัน
เวลาเราจะทำเป็นที่นอนนะครับ
เวลาทำที่นอนนะคะก็ดึงตรงนี้อะค่ะ
ครับ อืม อ๋อดึงตัวนี้ออกมาปึ๊บ
ออกมาปุ๊บค่ะแล้วก็เบาะ
อือฮึ
สองฝั่งนี้
อ๋อ
ค่ะ
เบาะนี่ทำมาจากที่ไหนฮะเนี่ย
เบาะนี้ลุงข้างบ้านทำให้ค่ะ
โอ้เก่งมาก <chuckles>
คือเอาที่นอนเก่าไป DIY ให้เขาตัด
อุ้ยหนามากหนามากกี่นิ้ววะเนี่ย
ก็หนามากๆเลยเพราะอยากได้หนาๆค่ะพี่น่าจะประมาณ5
อือฮึ
นิ้วอะค่ะ
เออว่ะหนามากเลยอ่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็ผ้าห่มจะอยู่ในถังนั้นนะคะ
อ๋อเออฮะ
เนี่ยก็นอนได้สบายเลยค่ะ
ก็คือ สบายสบายเลยนะเนี่ยอือฮึ อือฮึ
<laughs> เด้งให้ดูเลยนะคะ
เออ
แล้วเราก็มีตรงนี้ก็คือแบบใส่แก้วได้อะไรได้นี่เรา
ครับอ๋ออ๋อมุฟได้
move ได้ค่ะ move ได้
อือฮึ
move ได้เพราะว่า
ย้ายที่ได้เลยอือฮึ
ย้ายที่ได้เราจะใส่แก้วอะค่ะ
ครับ
เราใส่แก้วเพราะปัญหาคือแบบ เรื่องใส่แก้วนี่เป็นปัญหาเหมือนกันที่ไปนอนมา 5 วัน
<chuckles> ใช่ใช่เพราะว่าบางทีไปวางอยู่มือไปโดนก็
ใช่หก
เอาเรื่องเหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็จะไปไหนก็เอาตามไปได้เลย
ครับ เออ
ตรงนี้ก็คือป้องกัน
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อือฮะ
ไฟ
อ่าฮะ
แต่
อ๋อจะเยี่ยมเลย
ค่ะแต่จะแนะนำเพื่อนๆนะคะว่า
ว่า
ทำรถอะ12 โวลต์ดีที่สุดค่ะ
อ่าทำไมฮะ
เพราะว่า 24เนี่ยอันตรายนะคะ
อ๋อเหรอ
หนูว่าอันตราย
มันมีดูดจืดๆเลยใช่ไหม
มันมีแน่นอนขนาดเราอยู่บ้านเราต่อไฟเรายังโดนเลย
อืม อื ม
อันนี้หนูก็ยังโดนเลยแต่ว่ามันเป็น12
นะ
โวลต์
12 โวลต์ก็โอเคอยู่เนาะอืมเขาไม่ดูดนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็จะมีที่นั่งของ passenger ค่ะแต่ว่านี่เราขยับนะคะพี่
ครับ อืม
ปกติมันไม่ได้อยู่จุดนี้
ครับ
เราก็ไปให้ช่างเขาขยับให้เรา
อืม
ช่างเขาก็จะเจาะให้อะค่ะแต่นี่หนูยังไม่ได้คุมตัวฐานมันนะคะ
อ๋อ อ๋อเจาะฐานอันนี้หมุนได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้หมุนได้ค่ะ
อ๋อ
หมุนให้ดูนะคะ
ครับ อ่าฮะ ครับปึ๊บ
อันนี้เราก็จะมี อันนี้จะมีมุ้งนะคะ
ครับ
เผื่อไ
ฟ้าบอ๋อหมุนหมุนเข้าหาเตียงได้ด้วย
ปวัดก็จะไป ค่ะ
นะครับอือฮึ
หมุนอย่างนี้ได้นะคะ
อือฮึ
ค่ะ
โอ้เยี่ยม
แล้วก็นั่งเล่นกันได้เยอะขึ้น
อือฮึ
เนี่ยค่ะก็จะ
เสน่ห์ของเวนจูรี่มันดีมันประตูสองฝั่งนี่มัน
ใช่มันลมเข้าอะค่ะพี่
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็คุยกันได้หรือว่านอนก็ได้ค่ะพี่
เออ เออ
นอน
รีแลกซ์มากๆเลยอ่ะ
ก็ได้อะค่ะ
กับที่ก็ได้เนาะ แล้วแต่เราจะเลือกมุมนะเราอยากจะมุมไหนไปนั่งชิลๆที่ไหน
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะฮะตามธรรมชาติแล้วแต่ว่าธรรมชาติก็สามารถหันออกข้างนอกได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
หันออกประตูออกอย่างเงี้ยนะฮะนั่ง โอ้โหแบบเก้าอี้แล้วก็มองออก
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสวยงามมาก
อันนี้หนูก็จะใส่แบบมุ้งไว้ก่อน
เออ
เพราะว่าบางทีแบบไปวัด
นะฮะ
อันนี้จะเป็นต่อที่เป็นต่อสายเวลาเราไปเที่ยวที่เป็น
อ๋อสายพ่วงสายพ่วง
ใช่ค่ะ
ครับผม อ่าฮะ
อันนี้จะเป็น
อันนี้คืออะไรฮะ
ตู้เย็นของโดเมติกค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้จะเป็นระบบแช่แข็งด้วยนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะแช่ไอติมได้เลยได้อะค่ะ
อ๋อ อืม
เย็น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดู เห็นว่าโอเค นะฮะ
ค่ะ
โอ้เนี่ยเป็นแช่แข็งด้วยเลย
ใช่แช่แข็งด้วยเลยตัวนี้ก็คือหนู
ลงไปได้ต่ำสุดกี่อุณหภูมิกี่องศาฮะ
โอ้โห-18 -20 ค่ะ
-18เลยเหรอ โอ้ย
ก็คือแข็งอะ
ราคาเท่าไหร่ฮะตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้ถ้าซื้อกับหนูเป็นตัวแทน
ครับ
ก็ติดต่อมา
อ๋อ
<laughs> ราคาถูกกว่าห้างอะค่ะ
อ๋ออ๋อ
ใช่
ก็ สามารถสั่งได้เลยนะเออเป็นตัวเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของโดเมติกด้วย
ใช่ค่ะของโดเมติกทุกอย่าง ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผม
เนี่ยค่ะก็จะมีแบบ
อือฮึ
หมอน
อือฮึ
มุ้งกันยุง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องครัว
ครับ
เนี่ยพอไปใช้งานมาจริงๆอ่ะรู้เลยว่าทุก
ครับ
พวกนี้ต้องหยิบจับง่าย
อืม
ถ้าไปใส่ในข้างล่าง <laughs> ไปมุดอะไรเงี้ยไม่สะดวกอะค่ะ
ใช่ใช่กว่าจะ กว่าจะค้นกว่าอะไรเจอ
ใช่อันนี้ก็
อือฮึ
ขนม
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็เสื้อผ้าค่ะพี่
เสื้อผ้าใส่นี่อ๋อ
นี่ไปจริง ค่ะ
โอเคในตู้นี้ก็คือ
ค่ะ
อำนวยความสะดวก
ใช่
นะฮะ
ตู้นี้เราก็สามารถแบบเปลี่ยนแปลงได้
อ่าฮะ
ค่ะเราก็ถ้าเราไม่ชอบอย่างนี้เราก็สามารถเอาออกได้แล้วก็เพราะเดี๋ยวโปรเจกต์ข้างหน้าก็คือจะ
อือฮึ
ให้มันเดินจากข้างหน้าเข้ามาได้
ตู้นี้เป็นตู้สำเร็จรูปหรือว่าทำขึ้นมาเองฮะ
อันนี้สำเร็จรูปค่ะ
อ๋อ
สำเร็จรูปแล้วยกเข้ามาใส่เลยค่ะพี่
อืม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  ก็โอเคเนาะ
แต่ว่าครั้งหน้าก็จะเป็นทำขึ้นเองอะค่ะ
เออ นะฮะ ทีวีก็มีนะฮะทีวีก็
ค่ะ ทีวีก็เป็นตัวต่อช่อง
เราดูต่อกับอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
ต่อใช่ค่ะกับโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อเป็นกล่องอินเทอร์เน็ต
ใช่ ค่ะแอร์ตัวนี้ก็จะเป็น 6,000 BTU อะค่ะ
อืม
แล้วก็ต่อช่องข้างนอกคือเวลาเราเอากระจกลงแล้วก็จะมีช่องออกอะค่ะ เหมือนทั่วไปอันนี้ก็ยังเป็นใช่ใช่ค่ะแต่ตอนนี้กำลังจะ
อ๋อเหมือนทั่วไปเหมือนทั่วไป นะฮะ
DIY ให้มันแบบกันฝนด้วยโดยที่เราอะไม่ต้องตื่นมาแล้วแบบมาปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทำ slope ที่กันฝน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นช่องออกอย่างเดียวใช่ไหมแต่เราก็ยังไม่ได้ทำช่องเข้า
ค่ะ ยังไม่ได้ทำช่องเข้าค่ะ
อืมอืมแต่มันก็มีรุ่นของ Natural นี่มันจะมีสองรูให้เลยใช่ไหมเตรียมไว้ให้สองรูเลย
ใช่ค่ะเนี่ย เขาจะเตรียมไว้ให้2รูอยู่แล้วค่ะเราต้อง DIY ตรงช่วงเนี้ยออกไปอีกรูหนึ่งเพื่อจะเอาอากาศข้างนอกมาหมุนเวียน
เออดีดีดี เออ ดีมากดีมาก
ค่ะ
ลองแล้วเป็นไงบ้างฮะ
เย็นค่ะขนาดยังไม่ได้ทำ2รูก็เย็นนะคะพี่
เย็นมาก เออเย็นแล้วใช่ไหมแล้วเสียงเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ เสียงก็เงียบโอเคดีนะคะ
ตรงนี้ครับแล้วไอ้ตัวฐานรับช่องไอแอร์เนี่ยฮะเราทำขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแอร์เนี่ยถ้าเราไม่ล็อกไว้อย่างเงี้ยมันจะไหลจะเคลื่อนนะคะ
ครับมันจะเคลื่อนใช่ไหม เวลารถวิ่ง
ใช่อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวนะที่ว่า
อืม อืม
เราก็จะดึงรั้งไว้ใช่ค่ะ
อันนี้สำคัญนะ ยางยืดนี่สำคัญมาก
สำคัญ
นะฮะหลายๆคนนะครับไม่รู้ว่าการที่จะทำ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
DIY รถบ้านเนี่ยขึ้นมาเนี่ยยางยืดนี่สำคัญมากๆเลยในรถที่แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์บางอย่างที่ไม่สามารถที่จะยึดไว้กับพื้นได้
ที่เรา DIY เอง
นะครับถ้าไม่มียางยืดนี่
ค่ะ
อาจจะกลิ้งเวลารถเบรกอะไร
กิ้งกิ้งกิลุงกึง <laughs> ถ้าสังเกตให้ดีก็เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะทำลวดด้วย
ใช่ใช่ ล้มลุกคลุกคลานมาก อือฮึ ใช่เออกันไว้นะ
ทำลวดกันไว้
นี่งาน DIY มากๆเลยคุณผู้ชมฮะอาจจะดูว่างานบ้านๆนะครับไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ละเอียดยิบยับอะไรมากมายนะฮะแต่ใช้งานจริงๆนะครับใช้งานจริงๆอือฮึอืม
ค่ะ ใช่ก็คือไม่มีร่วงเลยค่ะ ค่ะแต่พอเวลาเราถึงที่เราก็จะแกะออกก็ได้เพื่อความสวยงาม
ใช่ อือฮึ
ค่ะ ก็สวยงาม
โอ้โฮ เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะฮะ
นี่ก็ จับเช็ดมือได้ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็ล็อกได้
ไปดูบนหลังคาสักนิดหนึ่งตรงนี้ครับ
ค่ะหลังคานะคะ
ครับ
หลังคาเนี่ยก็จะใช้วัสดุอันนี้ไม่ใช่ไม้นะคะ
อะฮะ
อันนี้จะเป็น
ไปหาลูกฟูกใช่ไหม
แผ่น ฟิวเจอร์บอร์ดอะค่ะที่อัดเป็นลายไม้
อาฟิวเจอร์บอร์ด ครับ อะฮะ
ซึ่งที่ใช้ตัวนี้ก็เพราะว่ามันเบา
อะฮะ
ถ้าเราใช้ไม้มันก็จะเพิ่มน้ำหนักรถตัวนี้แทบไม่มีน้ำหนักเลยอะค่ะ
ครับ เออใช่ๆ
การที่น้ำหนักรถเบามันทำให้เราเนี่ยเดินทางสะดวก
อือฮึ
ระบบน้ำก็อยู่ใต้นี้หมดเลยนะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ถังน้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถังน้ำนี่จริงๆจะวางสองข้างเลยแต่วันนี้คือแบบ
อือฮึ
มันรีบทำมากเลยอะ <laughs> เพราะว่างานก็เยอะอะไรเงี้ยแต่
อืม อ๋อครับ
จะดูไหมคะ
ครับ ไม่เป็น
เปิดดูได้เลยค่ะระบบ
ดูเปิดดูก็ได้ถ้างั้นถ้าเห็นก็เปิดดูได้เลย
เปิดดูได้เลยอะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ย้ายนะคะ
เธอเป็นซามูไรนะครับคุณผู้ชมครับเธอจะมี
<laughs> ผู้หญิงมันต้องพกนิดนึงอะค่ะพี่
เออเธอเป็นซามูไรเขาเรียกอะไรนะเป็น
<laughs>
ญี่ปุ่นเขาเรียกซามูไรนะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้สำหรับ ตู้ยาค่ะ
อ๋อยาสามัญประจำบ้านนะฮะ
ใช่ฉีดแบบกันยุงอะไรเงี้ย
สำคัญที่สุดเลย
ใช่ตู้ยา
ยากันยุง อือฮึ
นี่จะเป็นตู้ยา
อืมสวยงาม
แล้วก็อันนี้เราจะใช้ระบบแบบแค่ตัว power bank นะคะไฟตรงนี้
อือฮึ อืม
แล้วก็ถอดออกได้
ครับ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ถังน้ำ2ตัว
ถังน้ำ2ตัวนะฮะถังรู้สึกว่า
ค่ะเดี๋ยวจะต้องปิดรูตรงนี้ก่อนแต่วันนี้คือรีบสุด <laughs> เพราะว่าเวลาทำมีน้อยทำคนเดียวอะค่ะ
20 ลิตรก็เป็น 40ลิตรอือฮึ โอ้เก่งครับอือฮึ
เดี๋ยวจะทำตรงเนี้ยใส่ตรงโน้นอีก
อันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหม
ทำเองหมด 100% ค่ะพี่
โอ้โฮฝีมือคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับ
เดี๋ยวแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราต้องทำการลักน้ำนะคะ
อืมยังไงครับคือการรักน้ำ
ก็คือ การลักน้ำก็คือเราใช้สายยางเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ใส่2อัน
อือฮึ
พอถังไหนที่มันใหญ่มันเยอะ
อืมอ๋อ
มันก็จะไปเทค่ะ
อ๋อมันจะถ่ายไปใช่ไหมมันจะดูดไปเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะถ่ายโดยอัตโนมัติใช่ตามธรรมชาติค่ะเขาเรียกว่าการลักน้ำ
อ๋อ เออ
ก็คือสองฝั่งก็จะใส่เท่ากันนะคะเพื่อให้รถ balance
อ๋อ อืม
อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นของชักโครก
อือฮึอือฮึ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นของ อาบน้ำน้ำสำคัญนะคะน้ำน้อยนี่แบบเที่ยวไม่สนุกเลย
อ๋อ อะฮะ เออ
ค่ะ เรียบร้อย
ระบบไฟของเรานี่ที่ใช้นี่ก็คือมี
ค่ะ มี power box ค่ะ
power box
คือเรา
60 แอมป์
60 แอมป์ค่ะแต่จริงๆอ่ะถ้าจะให้แอร์ด้วยก็อยู่ที่300แอมป์แต่ต้องเก็บเงินก่อน <laughs> เพราะว่าตอนนี้ก็ค
อือฮึ อือฮึ อืมอือฮึ อือืฮึ
อใช้ตู้เย็นได้ประมาณ2คืน
อือฮึ อืม
ถ้าไป 2คืนโอเคเลยค่ะ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ใช้ระบบน้ำได้
อือฮึ
น้ำที่อาบน้ำ
ครับ
ค่ะแล้วก็ไฟทั้งหมดไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยด้วย power bank
อือฮึแล้วติดอะไรไหมเวลาที่เราไป camping อะตรงที่ตอนที่เราทดลองการไป camping ดู
ครั้งแรกที่ไปเนี่ย ตอนแรกยังไม่ได้เดินระบบไฟ
ครับ
จะใช้อะไรก็เสียบ <laughs> ใช้อะไรก็เสียบ
อืม
พอเสียบไปเสียบมามันพังอะค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยต้อง เซตระบบให้มันเสียบครั้งเดียว
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
อย่างนั้นนี่เอง
ก็คือต้องรู้อะเราต้องไปลองดู
อือฮึ แล้วพวกนี้ก็เป็นจิปาถะเนาะ
แต่เดี๋ยว ใช่ค่ะนี่ก็มีของหมา
อืม
อันนี้ก็
อ้าวแต่เรามีหมาด้วยเหรอฮะอ๋อ
มีค่ะเอาหมาไปด้วยน้องหมาเนี่ยค่ะหน้าเหมือนนี่เลยตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็จะมีอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมินะครับก็
ใช่วัดอุณหภูมิที่ตัวใส
หลายๆคนก็ต้องมีนะครับวัดอุณหภูมิ
ค่ะ อุณหภูมิแล้วก็ถังขยะค่ะ
นะฮะอือฮึ อ่ะจุกจิกนิดหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องจุกจิก
ใช่ ค่ะ
น่ารักน่ารัก จุดที่เราตรงเราตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยเราเริ่มจากทำตรงไหนก่อนฮะตอนที่รถมันเปล่าๆโล่งๆเลยนะฮะเริ่มถอดเบาะ
โล่งๆที่รื้อแล้วใช่ไหมคะ
ถอดเบาะออกเสร็จหมดแล้วเนี่ยครับเราเริ่มจากตรงไหนก่อนฮะ
ค่ะ เริ่มจากตรงไหนเหรอเวนจูรี่เนี่ยค่ะเวนจูรี่หลังคามันจะเป็น2
ครับ
step นะคะ
ครับอืม
หนูดึงออก step เดียว
อืม
แต่ step เนี้ยมันจะมีท่ออยู่ ท่อแอร์อยู่
อ๋ออืม
เราก็ต้องมากรีดเอาตัวท่อ
หมายถึงว่าน้องเอาไอ้ลูกฟูกไอ้นั้นออกเลยใช่ไหมอ๋อแล้ว
ออกมาเลยค่ะใช่แล้วกรีดทิ้ง
ช่องแอร์ล่ะฮะ
กรีดที่เหลือแค่ช่องแอร์มาค่ะที่ระบบเดินช่องแอร์มาแล้วใส่กลับ
อ่า อ่า
แต่ว่าก่อนจะใส่เนี่ยก็จะปูด้วยกันร้อนก่อนนะคะ
อ๋ออืม
ฟอยล์กันร้อนก่อนแล้วก็
อืม
ใส่กลับเข้าไปใส่กลับเข้าไปเสร็จแล้วก็ใช้ตัวไม้โครงไม้อะค่ะยึดเป็นกระดุม
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
เป็นเหมือนกับโครงก่อนที่เราจะยึดตัวนี้ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ยึดตัวนี้ด้วยฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วที่เรากะว่าที่เราว่าจะเราจะแก้ไขหรือว่าอะไรตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะแก้ไข
อ๋อ ที่ว่าจะแก้ไขก็คือว่า
ครับ
เนี่ยค่ะ ฝ้าเนี่ยตรงเนี้ย
ครับครับ
คือ มันเป็นครั้งแรกอะมันยังไม่ค่อยเนียบ
อืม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 ครั้งแรกครั้งแรก
ก็เดี๋ยวจะทำใหม่ค่ะ
ทำใหม่
หรือทำใหม่
นะฮะก็
ก็คือ ให้มันแบบเนียบขึ้นเพราะว่าตอนแรกนี่เรารีบไงว่าทำคนเดียวแล้วก็ทำงานด้วย
อืม อืม ครับ อืมอืม อืม
ทำ
เรื่องมุมเนาะมุมไม้พวกมุมไม้พวกเนี้ยเก็บมุมไม้เซาะร่อง
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้คือ เมียก็ยิงเลยยิงเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือแบบรีบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ฮะ ครับผมอืม
แล้วก็ตรงนู้นก็จะทำใหม่อะค่ะ
อืม
ตรงนู้นก็จริงๆแล้วพอใช้งานจริงๆอะ รถควรจะเดินได้เข้ามาในนี้เลยอะค่ะ
อ๋ออืมอืม
หนูว่านะ เวลาแบบยิ่งตอนนี้โควิดนะ
อือฮึ
เราไปแวะหรือเราจะไปเข้าห้องน้ำตรงเนี้ย
อือฮึอือฮึ
เราก็เดินไปจากตรงนู้นเลยมาดีจะดีกว่าค่ะ
อ๋อไม่ต้องเปิดประตูเลย
ใช่ไม่ต้องเปิดประตูเลย
อืม
ค่ะ
เยี่ยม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 
ที่ไปเที่ยวมาก็อาบน้ำดูหนังไป
อืม
ฟินมาก <laughs> ใช่พี่ก็อาบอย่างเงี้ย
ฟินมากฟินมาก อือฮึ อือฮึ
แล้วพอดีว่าตรงเนี้ยเบาะที่เราทำ
เราต้องเอาอะไรมากันใช่ไหมต้องมีผ้าม่าน
ก็คือปกติหนูจะงับนี่ลงมานิดนึง
ไม่ด้านเนี้ย
อ๋อ
มันจะกระเซ็นเข้าหาเบาะปะ
เบาะเนี่ยคือหนูดีไซน์คิดไปแล้วเบาะนี่มันจะเป็นวัสดุที่มันไม่กักน้ำอยู่แล้วอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คือเวลามันโดนนิดหน่อยเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็แห้งอะค่ะใช่
อ๋ออือฮึ
เราก็ไม่ได้เล่นขนาดแบบว่า
อ๋ อ
<laughs> ก็อาบได้ตรงนี้เปียกนิดหน่อยเดี๋ยวก็แห้งค่ะ
อืมอืม
เนี่ยค่ะก็เป็นที่นอนของเราอะ
อือฮึ เออโอ้ย มันโอเคนะ
มันก็จะ feel แบบว่า <laughs> เหมือนโรงแรมนิดนึงอะพี่
อืม อืมอืมอืม
ได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลย
อารมณ์ได้ไหมคะ
อืม ได้เลย
อันนี้เราก็ย้ายได้ทุกมุมอะค่ะพี่
อือฮึ
มันก็มาเสียบกับนี่ ดูน่านอนเลยอะ ค่ะ
น้อง น้องนี้ครับแล้วอุปกรณ์บางอย่างที่มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับที่เราติดเอาไปแล้วไปหลายครั้งแล้วไม่ได้ใช้อะไรสักอย่างเนี่ย
ก็ตอนนี้
เคยเคยติดปัญหาตรงนี้ไหม
ที่ เคยค่ะแต่เอาลงหมดแล้วอะค่ะ
อือฮึ อ่าฮะอ๋อ
คือตอนนี้ทุกอย่างคือสิ่งที่จำเป็นจริงๆ
จำเป็นจริง
คือแบบปกติเมื่อก่อนแบบยกเตาหมูกระทะไปอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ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  ไปแล้วไม่ได้ใช้ใช่ไหม
<laughs>
คือหลายๆคนเนี่ยติดปัญหาเรื่องนี้กันนะ
ค่ะ
หลายๆคนที่แบบว่าฝ่ายขนน่ะแผนกขนน่ะ
ใช่เคยมาแล้วอะขน
ขนไปขนไปขนไปเยอะมากแต่ไปแล้วไม่ได้ใช้
ใช่ขน ใช่ค่ะเคยแบบขนแบบเต็นท์ใหญ่ๆตั้งแต่กลางเต็นท์เลยอะค่ะ
อืมอืมอืม
ขนไปแบบเต็มรถ
เออฮะ
แล้วก็ขึ้นกลับมาเต็มรถกลับมาบ้านเหนื่อย <laughs> แล้วถามว่าขนไปทำอะไร
ไม่ได้ใช้ก็คือ ส่วนใหญ่ที่อยู่ในรถตอนนี้ก็คือได้ใช้ประโยชน์กันหมดแทบทุกอย่างเลยอือฮึ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆแล้วอ่ะเมืองไทยเนี่ยไปตรงไหนก็มีตลาด
อือฮึ อืมใช่ใช่
เราไม่จำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรไปเลยค่ะเราไปก่อนเข้าที่จะไปแคมป์อะค่ะแล้วก็แวะซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆทาน
เอ อ เออ นั่นคือของกินใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เราจะไปปรุงได้หรือว่าสำเร็จแล้วแต่
อือฮึอืม ครับ อืมอืม
ค่ะ
อือฮึ
คือไม่จำเป็นต้องไปแบบ เข้าไปในห้างแล้วก็ซื้อมาเป็นสองสามพันเลยเคยมาหมดแล้วค่ะพี่
เออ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 
<laughs> กลับมาบ้านเหลือเต็มเลยค่ะ ก็มีข้อคิดนิดนึงก็บางทีแบบคนรอบข้าง คนเราแบบอย่างที่ของนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะงงว่า
อือฮึ
ทำทำไมอ่ะ
อือฮึ
มานอนในรถอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ทำไปเพื่ออะไรแต่จริงๆแล้วเวลาเราทำไปอ่ะทุกอย่างมัน เราลงมือทำ
อือฮึ
จำนวนเงินทุกอย่างมันก็ยังคงอยู่อะค่ะ
อื
แต่ถ้าเราไปนอนโรงแรม
ม ครับ
ที่หรูๆ
อือฮึ
คืนละหมื่นสองหมื่น
อือฮึ
มันก็เพียงแค่วันสองวันเงินนั้นก็หายไป
อือฮึ อือฮึ
อันนี้เราก็ทำมันก็ยังอยู่กับเราความสะดวกสบายก็จะอยู่กับเราแล้วก็จริงๆแล้วรถแต่มันก็
อืม อืม
move ไปไหนได้
อือฮึ
ค่ะ ก็มีอะค่ะคือของเราเนี่ยปัญหาจะอยู่ที่อากาศ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะเมืองถ้าที่ต่างประเทศเนี่ยคือก็เคยไปนะคะไปเที่ยวก็คือจะเย็นใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึ
เราก็สามารถอยู่ในรถได้ตลอดเวลา
อือฮึ
แล้วก็ มันก็จะไม่เหมือนกับเมืองไทยซึ่งอากาศจะร้อนอบอ้าวอะไรเงี้ยค่ะแต่มันต้องอยู่ที่ใจชอบอะค่ะก็เหมือนเราไปนั่งสมาธิกลางสวนอะ
อืม อืม อือฮึ
ถ้าเราแบบใจนิ่งๆนั่งก็เย็นอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ใช่ ไปตรงไหนก็ไปได้สุดเลยค่ะตรงไหนก็ไปได้ก็อยู่ที่ใจอย่างเดียวอะค่ะ
โอเค
ค่ะ ก็ให้คำนิยามแบบว่า เป็นกลางที่สุดคือแล้วแต่ใจชอบเลยอะค่ะทุกอย่างมันคือสนุกเราอยากทำอะไรเราทำค่ะ
อืม อือฮึ อือฮึ
วันหนึ่งเราอยากจะไปนอนหรูเราก็ไป
อืม
วันหนึ่งเราอยากจะไปแคมป์รถเราก็ไป
อืม
เราอยากจะ หิ้วเต็นท์ไปนอนกลางเต็นท์เราก็ทำค่ะมันไม่มีข้อจำกัดอะค่ะ อุปสรรคก็คือความไม่เข้าใจในระบบไฟระบบน้ำอะค่ะ
อือฮึ
คือการที่เราเริ่มแรกให้เราทำเนี่ย
ครับ
โครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ปัญหามันไม่ยากอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
แต่พอเราไปเที่ยวเนี่ยเวลาเราจะใช้ระบบไฟระบบน้ำเนี่ยถ้าเราทำไม่เป็นเงี้ยเสียบเข้าเสียบออกเงี้ยค่ะมันก็จะแบบปลั๊กพัง
อือฮึ อืม
<laughs> ก็ซ่อมเดี๋ยวนั้นเลย ค่ะแล้วก็แบบมันก็จะไม่สะดวก
อ๋อ ครับ
แต่ก็ จะโยกย้ายคือจริงๆแล้วทุกอย่างควรอยู่กับที่ควร set up ให้เรียบร้อยไม่ควรโยกย้ายอะค่ะ
อืม อืม อื ม
ใช่ถ้าโยกย้ายก็คือมันจะเกิดความเสียหายของอุปกรณ์แล้วเราก็จะแบบ
อืม
หงุดหงิดละวันนี้ฉันจะอาบน้ำสายฝักบัวฉันพังอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ตอนนี้ก็เลยเป็นระบบทุกอย่างเป็นระบบหมดเลยอะค่ะ
อืม เออ อื ม
ก็ทำเองแล้วก็แบบ ซึ่ง มันก็ไม่มีที่ให้เรียนให้บอกให้อะไรอะค่ะคือก็ต้องเรียนรู้เองหมดเลยค่ะ
อืม
ใช่ แต่ว่ามาเรียนรู้กับเราได้นะคะ
โอเค
ที่ก้อนหินแวนไลท์ค่ะ ก็สำหรับมือใหม่นะคะจริงๆแล้ว การนอนบนรถจริงๆรถทุกคันนะคะมันก็ทำเป็นรถบ้านนอนได้หมด
ครับ อือฮึ
ก่อนที่จะมาทำแวนนี้ก็นอนในปาเจโร่มาก่อนนะคะ
อืมครับ
ใช่ก็ทำปาเจโร่ก็ถอดเบาะออกสองอันแล้วก็ทำแล้วก็นอน
ครับ ครับ อือฮึอือฮึ ครับ
ค่ะก็ ใจรักอะค่ะ
ครับ
คือเราลองนอนก่อนเราต้องลองก่อนว่า
อืม
เรานอนยังไงสบายไหมก่อนที่จะขึ้นมาเป็นรถตู้เนี่ยค่ะว่าเราชอบหรือเปล่า
อืม ครับ อือฮึ
เราสามารถนอนในรถเนี่ยได้ไหมรู้สึก
อืมไม่จำเป็นต้องเป็นรถตู้เนาะ
ใช่
อืม
รถอะไรก็ได้อะค่ะ
รถอะไรก็ได้รถเก๋งก็ได้รถอะไรก็ได้
ใช่ว่าลองมาหมดแล้วอะค่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็แต่ว่าถ้าสุดๆแล้วเราก็พุ่งมาที่สุดๆไปเลยค่ะ
อือฮึ เออรถตู้ไปเลยนะฮะ
ใช่รถตู้ไปเลย
อืม
ก็ถือว่าชอบนะคะก็ไม่ได้รู้สึก
อือฮึ
มือใหม่อย่างเดียวก็คือว่า
อืม
<laughs> รถตู้มันจะใหญ่
ครับ อือฮึ
ความยาวอะค่ะ เราจะกะไม่ค่อยถูก
อืม ครับ
ตอนนี้ก็คือไฟโดนแล้วอะไรเงี้ยหลังโดนแล้วก็จะต้องอาจจะต้องติดกล้องถอยหลังหน่อยค่ะสำหรับ
อืม อืม
มือใหม่นะคะ
ครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ชมความงามของรถน้องนินะครับฝีมือเธอเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะฮะแล้วก็เป็นจุดประกายนะครับสำหรับคนที่อยากจะ ทำ camper van นะครับหรือว่าใครที่มีรถนะครับที่อยากจะลองทำเริ่มเลยครับคุณผู้ชมครับน้องนิครับ
ค่ะ
พี่สอบถามนิดนึงแล้วตัวเนี้ยในรถเราเนี่ย
ค่ะ
คิดว่าเราจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
ก็คงจะเปลี่ยนตัวตู้อะค่ะให้เดินเดินเดินเข้ามาได้เลย
เปลี่ยนตัวตู้นะฮะแล้วก็
อย่างที่บอก ค่ะ แล้วก็มีระบบแบบโซลาร์เซลล์อะค่ะคือมีระบบไฟในตัวโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพา
โซลาร์เซลล์ อ่าฮะ อ่าฮะ
จุดตรงที่จุด
หลัง
พัก
คาอะไรพวกนี้เราก็จะปรับเปลี่ยนใหม่ตอนนี้คือช่วงนี้เรามีเวลาที่จะทำแล้วนะฮะที่ถ้าเกิดเรามีเวลาทำที่แบบว่าเราน่าจะทำได้ละเอียดกว่าขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ฉุกละหุแล้วเพราะว่า
โหตอนนั้น <laughs> ทำงานแล้วก็วิ่งมาทำ <laughs> ทำงานแล้วก็วิ่ง
คราวนี้เราหยุดอยู่กับบ้านถ้าหยุดอยู่กับบ้านนะ
ค่ะ
from home นี่เราสามารถที่จะทำได้เต็มที่เลยนะฮะน้องก็มีไอเดียนะฮะถ้าเกิดมีใครที่เขาอยากจะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
สอบถามหรือว่า
โทรมาได้เลย
เขาจะโทรมาที่เบอร์อะไรครับ
086ค่ะ
086
370
370
9710ค่ะ
สอบถามได้นะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นเด็กผู้หญิงนะฮะน้องคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้หญิงแต่มีความสามารถนะฮะดูถูกกันไม่ได้เลยนะครับว่าสมัยนี้นะฮะเป็นผู้หญิงแล้วจะมาทำ camper van ไม่ได้ไม่ใช่นะฮะผู้หญิงนะครับก็ทำได้ฝีมือก็จัดจ้านเฉละนะฮะก็สามารถที่จะทำนะแล้วก็ออกไปประโยชน์ใช้สอยได้จริงนะครับของน้องเขาเนี่ยใช้ได้จริงทุกอย่างเลยอาจจะไม่เรียบร้อยถึงขนาด 100% จากกับรถคันอื่นๆเขานะครับแต่ขอบอกไว้ได้เลยฮะ ใช้ประโยชน์ได้จริง
ใช่จริงค่ะ
ทุกอย่างที่ทำขึ้นมาคือทำเพื่อมาใช้จริงๆนะครับแล้วลองรับความรู้สึกของตัวเองนะฮะหลังจากที่ไปลองมานะครับนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นว่านะฮะมาลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับน้องนี่ครับ